สวัสดีค่ะเพื่อนนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะกลุ่มดิฉันก็ได้รับคำรายงานเรื่องมารยาทในสังคมค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมารู้จักกับมารยาททั่วไปตามที่พบเห็นกันได้ตามลักษณะกาลเทศะค่ะ วันนี้เป็นมารยาทในการนั่งรถที่คุณสุภาพบุรุษหล่อๆทั้งหลายประจำมหาวิทยาลัยนอทร์กรุงเทพของเรานะคะผมควรลุกให้สุภาพสตรีนั่งไปดูกันค่ะว่าสุภาพบุรุษในมหาวิทยาลัยนอทร์กรุงเทพของเราจะมีใครกันบ้างค่ะ โอ้โห รถมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยคนแน่นขนาดเลยนะคะ จะมีหนุ่มๆคนไหนใจดีประมาณว่าลุกให้สุภาพสตรีแสนสวยของเรานั่งไหมคะเรามาติดตามกันเลยค่ะ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่ แค่ส่งมือฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้อง
เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าเพื่อนๆมหาวิทยาลัยนอทร์กรุงเทพของเรา มีความเป็นสุภาพบุรุษสูงมากลุกให้คุณผู้หญิงที่น่ารักน่ารักของเรานะ ดูทางนู้นสิ โอ้โห สุดยอด สีดำใหม่มากมากๆเลย เพื่อนหลายๆคนนะคะ ก็จะไปฟิลไปอะไรกัน เพื่อนๆเคยขึ้นลิฟต์ไหมคะเชื่อว่าทุกคนคงจะเคยขึ้นต่อไปเรามาดูมารยาทในการใช้ลิฟต์กันดีกว่าค่ะ
โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบวน่ารักจังเลย แบบอาโนเนกิคุมาเตอร์
นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามเพื่อนๆเราขึ้นลิฟต์กันเลยนะคะ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
ชั้นสองค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมารยาทที่ใช้กันง่ายๆใช้เกือบจะทุกโอกาสเลยทีเดียวสำหรับในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นมารยาทด้านการแต่งกาย ก็จะเห็นว่า เพื่อนๆนักศึกษาของเรานะคะ แต่งกายถูกระเบียบเรียบร้อยเป็นที่สุดเลย เพราะว่าเรารักและมั่นใจในสถาบันของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะ ก็ขอจบการรายงานหรือการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็ เด็กแนวหน้าตาบ้องแบวน่ารักจังเลย
แบบอาโนเนกิคุมาก
อยากบอกจังแล้วว่าฉันชอบเธอ โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบวน่ารักจังเลย
แบบอาโนเนกิคุมากเลย
อยากบอกจังแล้วว่าฉันชอบเธอ ตั้งตัวไม่ทันไม่รู้เหมือนกันที่ฉันลอยยังกระเบน แบบว่าเพลอไปสไตล์นักจีนแบบสี slow motion ก็งงเหมือนกันเป็นไปได้ไงอยากได้เบอร์โทรเธอนั้น หากเธอให้มาจะโทรทุกวันจะเก็บไปฝันตลอด เธอขึ้นรถเมล์มากับแว่นใสใสใส่ฟันเหล็กสีชมพู มันเตะที่ตาโดนที่ใจเซอร์ไพรส์ไงไม่รู้โอ้ยโดนใจฉัน